แม่ไมค์ พิรัชต์ไม่ไว้หน้า ทนไม่ไหวขอทำบุญครั้งใหญ่ให้ลูกชายหลังเจอมรสุมข่าวฉาวอดีตเมียซาร่า คาซิงกินี ยังคงเป็นมหากาพย์ที่ชาวเน็ตยังคงต้องติดตามดูทุกระยะ หลังจากที่ไมค์ พิรัชต์ได้ยื่นการถอนการปกครองร่วมบุตรกับซาร่า คาซิงกินีก็ดูเหมือนว่าจะจบเกม แต่หลังจากนั้นก็มีคลิปเสียงหลุดมาจากฝั่งซาร่านะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนของซาร่าได้หลุดคลิปเสียงสนทนาดังกล่าวออกมา แต่เหมือนว่าทนายฝั่งซาร่าก็ยังไม่จบนะครับ ยังคงอยากให้ทางฝ่ายไมค์ยังคงออกค่าใช้จ่ายครึ่งหนึ่งในการเลี้ยงดูน้องแม็กซ์เวลล์และยังอยากให้ยื่นปกครองร่วมกับซาร่า คาซิงกินีเหมือนเดิม และล่าสุดนะครับขณะที่แม่ของไมค์ พิรัชต์ก็ทนไม่ไหวนะครับ ขอทำบุญครั้งใหญ่ให้ลูกชายหลังเจอมรสุมข่าวฉาว อดีตเมียซาร่า คาซิงกินีโดยแม่ตุ๊กได้ระบุข้อความว่า ขอบุญกุศลที่ทำมาให้ครอบครัว ญาติพี่น้องเพื่อนๆ แคล้วคลาดจากอันตรายและสิ่งไม่ดีทั้งหลายด้วยเทอญ มีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารอัปเดตกัน